นี่นะครับ กับข้าว นี่ นี่นี่พี่บ๊อบ นี่พี่
ไอ้นั่น
นี่พี่พี่ของป้า นี่ป้า นี่ คนหล่อเลยอันนี้แต่งตัว หล่อคนเลยใส่ชุดนี้ ขาวนะจะบอกให้ป้านะแต่ว่าอันนี้แสงไฟนะครับ
ขอจานขอเพิ่มได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวใส่พวกลาบมันนะอ๋อนี่เหลือเหลือ
เพราะ มีมี
จานเหลือสองใบ
เอาไว้ค่อยใส่ก็ได้พี่นุชเดี๋ยวพอกลับอันนี้หมดแล้ว ดูดีมีสไตล์ของเราทำไมมันเยอะกว่าของคนอื่นเราซื้อมาจากข้างนอกด้วย <laughs> นี่
เอ็นไก่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ากับแก้มนี้หมดเราจะไปซื้อลูกชิ้นด้านด้านหน้า
มีเหรอ
<laughs> ไม่รู้
ไม่มีมีแต่เหนียวหลามใช่ไหม
อย่างกับงานเอกชัยอ่ะ <laughs>
ไม่ถ้าเกิดว่าหมดนั้นเราสั่งได้แต่เราต้องซื้ออันนี้ของฟรีเออ
อ๋อได้ใช่ไหมอ๋อ
เห็นพี่ว่า เราว่าได้แหละ
นี่นะครับนี่ดูนี่พี่นุชแฟนพี่บ๊อก
พวกนั้นกินเหล้าไม่ต้องสนใจ
มืดนะฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นไม่มืดนะป้า ฝั่งพี่เขาไม่มืดนะฝั่งเรามืดไหม
ยาวนะ